รอนานป่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่นานครับท่าน
นี่เขาประชุมอะไรกันอยู่
อสม
เพราะว่าอะไรนะ ถ้า
เรามี4 คนอย่างนี้ก็อยู่โรงพยาบาลหมดแล้วออกกันแล้วครับเดี๋ยวนี้เหลือคนเดียว
แล้วออกมานี่ทำยังไงให้กลับบ้านเลยหรือมีจุดพักคอย
มีจุดพักอยู่ครับ
พักอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตามบ้านครับ
ตามบ้าน
บ้าน
จะมีบ้านที่นี่เขาจะทำที่พักคอยไว้ในศาลานะคะนาย
ขออนุญาตไปดู
ได้
ได้เชิญครับท่าน
คือต้องล้นจากหมู่บ้านแล้วไม่มีที่ไป
อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่
บออยู่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เดินเดินเข้าได้เดินเข้าได้เดินเข้าได้
อันนี้เป็นยังไง
หมอแนนจะช่วย โอ้ อันนี้แทบจะไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะ
เป็นภาระ เพราะว่าพื้นที่เรา พอดูอะไรกันเองเราก็เหนื่อยแรงนะอย่าไปเหนื่อยตอนรอบเดือนเมษา มีแต่คนโทรมาฟ้อง เพราะว่า แบบบางทีดึกๆลูกอยากกลับมาเลยโทรมาแม่ก็ดีใจ เราฟังเราก็ถาม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องรักษาหมอพยาบาลไว้ และสิ่งที่เราทำกลุ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ที่เกินกว่าครึ่งประเทศไม่ได้ทำ ก็คือเราให้หมอพยาบาลทุกโรงพยาบาลในจังหวัด มาฝึกหมุนหมดเลยอสมของท่าน
วงเสวนาไว้นิดนึงค่ะ
ลำปางว่า ลำปางอาจจะถูกปรับสีเป็นสีที่เข้มขึ้น เพราะตัวเลขคนติดเราสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ผมก็เถียงกลับไปส่วนกลางว่า ก็ขออนุญาตตอบเป็นภาษาไทยเพราะผมก็ตอบไปว่าที่ท่านบอกได้700,000 กว่าปีมันควรจะไม่มี COVID แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวโครงสร้างพื้นฐานดีหรือไม่ดีแต่มันเกี่ยวกับการบริหารจัดการและความร่วมมือของคนต่างหากที่มันสำเร็จผมยืนยันประโยคนี้
ผมก็จำเป็นเพราะว่าโรคเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ เกิดมันมาก็ยังมาชะงักตัวอยู่ จุดนี้ใน ทางทีมงานของผมเนี่ยถึงผู้ว่าไม่มามันก็ทำอยู่แล้วครับเพราะว่าผมมีแนวทางที่ว่า ไอ้ปัญหาจริงๆมันเกิดจากตัวของเราเราของมันง่ายๆเหมือนเราจะใส่ผ้าปิดจมูกเนี่ยทำไมต้องให้คนมาบังคับ
ใช่ถ้าเรากลัวเราก็ใส่
ครับ เราต่างคนต่างใส่มันก็ไม่มีเชื้อ
นะครับ
เธอมีรายมาปุ๊บผมก็จะมาลงชาวบ้านทันทีเลยวันนี้เท่าไหร่
จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ตัวจังหวัดเองก็มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ กับพี่น้องในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ พี่น้องอสมนะครับผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าอาวาสนะครับที่ท่านได้กรุณา ทำหมู่บ้านนี้เป็นอย่างดี ในหมู่บ้านนี้เนี่ย จะมีบ้านอยู่4หลังนะครับที่ห่างไกลจากชุมชนหน่อยนึง ให้เป็นที่พักคอยพักพิงนะครับก็คือ คนที่เข้ามาในชุมชนหมู่บ้านแล้ว นะครับตรวจATK แล้ว ก็เป็นลบไม่มีอะไรแต่ชาวบ้านก็ยังบอกว่าก็ยังไม่อยากให้เข้าไปในชุมชนหมู่บ้านนะครับเพราะอาจจะไปติดญาติพี่น้องจะให้อยู่พักอีกนิดนึงก่อนนะครับจนสบายใจ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกที่ มีติดเชื้อ นะครับแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ14วันหรือรักษาโรงพยาบาลหายแล้วแล้วไม่มีเชื้อแล้ว แต่จะกลับเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านทุกคนก็กังวลใจ ก็จะอยู่ที่บ้านพักคอยบ้านพักพิงก่อนนะครับแล้วชาวบ้านก็ดูแลกันอย่างดีเอาอาหารเอาข้าวเอาน้ำมาส่งนะครับมีกระบวนการในการดูแลเป็นอย่างดี คนที่ดูแลก็บอกว่าต้องอยู่14วันผมยังแซวกันเลยนะครับว่าโอ้โหนานเหมือนกันนะโหดเหมือนกันเพราะว่าตรวจมาแล้วรักษาหายแล้วจากโรงพยาบาลแต่ก็เป็น กติกา ในความภาคภูมิใจของชาวบ้านที่เขาดูแลกันได้นะครับที่นี่แทบจะไม่มีคนติดเลยนะครับติดน้อยมาก วันนี้เรามาเยี่ยมที่วัดเพราะว่าให้กำลังใจกับเจ้าอาวาสด้วยท่านเสียสละวัดนะครับทำเป็นเตียง ศูนย์พักพิงอีก8เตียงนะครับท่านบอกว่า ก็เป็นห่วงกังวลว่าเดือนหน้าปีหน้าจะไม่รู้จะเป็นยังไง บ้านสี่หลังจะพอหรือไม่ถ้าเกิดมันเกิดระบาดก็เลยทำตรงนี้ไว้ ซึ่งเมื่อกี้ก็ไปดูก็ยังพูดคุยว่าก็เตรียมดีมากเลยต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆภาคส่วนแล้วก็ห้องน้ำก็จัดไว้อย่างดีทำความสะอาดอย่างดีก็มีแยกโซนชายหญิง นะครับแล้วก็มีการลาดตระเวนมีการเฝ้าลาดตระเวนตลอด24ชั่วโมงนะครับแล้วก็เมื่อกี้คุณหมอโรงพยาบาลแม่ทะก็มาด้วยก็คุณหมอก็มายืนยันว่า ถ้าไม่ว่าจะบ้านทั้ง4หลังหรือที่ศูนย์ที่ต้องใช้คุณหมอก็จะจัดเจ้าหน้าที่มาดูแลตลอด24ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอยืนยันว่า นี่คืออำเภอแม่ทะอำเภอตัวอย่างอำเภอหนึ่ง ของจังหวัดลำปาง อำเภอแม่ทะทุกตำบลมีศูนย์อย่างนี้ทุกตำบล และเราพยายามไม่ผลักคนที่มีเชื้อหรือยังเจ็บป่วยออกมาอยู่ในพื้นที่ นะครับเพราะว่ามันเป็นความกังวลของพื้นที่ด้วยวันนี้เตียงที่เรามีความพร้อมภาพรวมๆประมาณเกือบ800เตียงเราใช้อยู่ประมาณ350เตียงนะครับเรายังเหลืออีกประมาณเกินครึ่ง ก็หวังว่า เราจะไม่มีคนติดเชื้อมากขึ้นไปกว่านี้นะครับก็จะเป็นความสุขของคนลำปางเลยจริงๆขอบคุณครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรามันมีโรคติดต่ออะไรที่มันร้ายแรง เราก็อธิบายให้เขาว่าเราจะต้องป้องกันหนึ่ง ใครจะมาใครจะไป ยังไงลูกหลานใครอยู่ที่ไหนถ้าจะมาต้องมารายงานให้ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขหรือว่าอสมในหมู่บ้าน รับทราบ ทุกครั้ง พอเขาจะเข้ามาเราก็จะมีการกักตัว14วัน ให้เขากักตัว ครบ 14 วัน แล้วก็ช่วงที่จะกักตัวเราก็จะมีอสมไปวัดไข้ จากนั้นเราก็จะมีใบรายงานผลไปที่อำเภอทุกครั้ง จุดนี้คือจุดสำคัญคือการทำงานนะครับ ถ้าเราช่วยกันทำงานจริงๆน่ะเป็นหูเป็นตาทุกมุม ก็ไม่มีปัญหาสำหรับ โรคนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่เขาให้ฉีดยานะครับ ถ้าเขามี โควต้ามาเราก็ต้องไป บอกให้ชาวบ้าน และแนะนำว่าการฉีดวัคซีนอะไรมันเป็นการป้องกันมันจะเป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับตัวเรา เราก็แนะนำ ในหมู่บ้านนี้ผมจะทำงานเป็นทีมงาน ใครจะมานี่เวลาจะไปแนะนำไปบอกให้ ผู้ที่กักตัว เราก็จะไปกันเป็นทีม ทีมอสมทั้งหมดแล้วก็ทีมฝ่ายปกครอง ทีนี้ผมคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุด ที่ทำให้หมู่บ้านนี้ไม่ติด COVID เลยนะครับ สำหรับคนที่มีลูกหลานอยู่ต่างจังหวัด เราก็จะไปบอกให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องบอกว่า ถ้าหาก ไม่จำเป็นให้เขาอยู่ที่เดิมก่อน รอสถานการณ์มันดีถึงจะมา ถ้ามันมามันก็ไม่มีผลดี มันอาจจะเอาเชื้อมาติดพ่อแม่พี่น้องลูกหลานก็ได้
อืม
เขาก็มีความเข้าใจในจุดนี้นะครับ ถ้ามาอยู่วัดเนี่ยการดูแลมันก็ง่าย และมันไม่ใช่ปัญหากับ ชาวบ้านที่มาทำกิจกรรมทาง วัดหรือว่าพระสงฆ์เพราะเราจะแบ่งโซนกันนะครับโซนอีกโซนหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ให้ใครเข้าไปเลย
อืม
เราจะมีไอ้เจ้าหน้าที่ รปภ.และอสม.คอยดูแลว่าใครจะไปใครจะมาไม่ให้ผ่านนะครับ ถ้าจะผ่านต้องได้รับอนุญาตเท่านั้น
อืม
นอกจากเจ้าหน้าที่มาจากสาธารณสุข ตรงนี้นะครับ ถึงจะ ให้เข้าไปได้นะครับ แม้แต่ญาติยังไม่สามารถที่จะหิ้วข้าวไปให้ลูกให้หลานได้นะต้องมาผ่านอสม.มาลงทะเบียนก่อน อสม.ก็จะเป็นคนที่เอาไปให้
อืม ทำความเข้าใจกันนานไหม
มัน ก็ตั้งแต่เริ่มแรกครับ ถ้าเรากำลังมาทำเนี่ยมันคงไม่ทันการละ
ตอนแรกๆที่พูดมาเนี่ยชาวบ้านเขา มีความรู้สึกหรือว่ามีการต่อต้านอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มี บ้านนี้ ไม่มีใครมายกมือต่อต้าน ไม่มีใครมา
ก็คือเห็นด้วยหมดที่ใช้ตรงนี้
บอกว่า เห็นด้วยครับ